นี่น้ำเฮ้ยอย่าเพิ่ง
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่องสามสาวดาวซิ่งนะคะ ตอนนี้นะคะ
โอ้ยไอ้เพิกก็บ่บึน
กำลังจะเส้นประกำโบก
ไอ้บุญรถตับเออ
ผีประกำนะคะว่าเรากำลังจะทำการตัดขนหางช้างนะคะ
โตกันโนได้เบอร์มาเลย
พิธีก่อน เราตามไปดูกันนะคะ
ที่เตอร์ก็ต้องโดนนักเลย
ฮะ โอ้ยทุ่มหายต้องเว้นจริง ไอ้ปลักปังเยอะละ
เจียงในห้าวิชอบ
ทางนี้ไหมน่ะนี่นั่งเอ้ย อันนี้ตะเข้ไหม 2 3 5 9 2 4 6 8 9
ไอ้ก็ว่าเพิ่นเจียงโทษหรือไม่ เดี๋ยวไอ้เพิ่นเจียงโทษไอ้ซอเจียงขี้ไอ้ปลาขี้ ไอ้ซอเจียงโทษเจียงโทษ
เปิดลองเลย
แม่อ่อนกล้วยดึงเปิดลง แม่ก็ดึงอ่อนกล้วยดึงเปิดลง
จะทำการทำพิธีก่อน ตัดขนหางนะคะ
ไอ้ก็เยอะเลย พอซับมวยกับไอ้จีรา เต้นซับมวยกับไอ้ยิม
ไอ้ตรงปังปังนี่ กับเรื่องรุ่นนาว
ที่ก็รุ่นนานแล้วแม่ไอ้โตร้อน เพื่อโตลุกจิกสิมา ซอยเลยคือ
ตัดเลย
เรายิงเราตีดูเนี่ยที่บุตรดาญาอินาปมกระเดงนางตอนนี้จะที่จะพุ่มในกระเดงเนี่ย นุเท่าแม่เท่ากระเดงนุเท่ากลมทะลุกระเดงคุณนุคุณแม่กระเดงเนี่ยกระตอลกระเดงบิไปบนขยาบนเต แน่ไงออกไงซับเด้หนึ่ง ซอยหนึ่งอันแน่หนึ่ง อะไรใส่เกี้ยงอันเล่บืนปลาซอกจะดึงแปะดึงหม้อฮะ สมสาบืน จะดึงกัดแหกกระล่างกัดเพาะกัดน้ำกัดตะโกนสุกโกนสบายจี จะดึงแปะดึง หม้อฮะอันสมสาคุณนะกูได้ กูกล้ำ คุณแม่กระเดลกระตอกระเดล แม่ไอกระเดลสมสารนุเท่ากลง กระเดลนางทนนี่เจ้าที่เจ้าภูมิบนในกระเดลนี่ งอยน้ำส้มหัวน้ำดิงงอยลูกงอยน้ำส้มนี่ อันเบลบืนประสา น่าจุ่มเลย
บ่เบิดดอก
แล้วบ่มันเจ็กเลย
โอ้ยใส่ดีโพดเว้ย
นะคะ การตัดขนหางช้างไม่ใช่การทรมานสัตว์นะคะ เป็นการ ตัดเหมือนผมคนนะคะ ตัดแล้วก็สามารถยาวขึ้น ใหม่ได้นะคะ เราจะเข้าไปดูใกล้ๆนะคะ
เอา เฮ็ดเด้อ เอา เฮ้ย เออ ไอ้ซอยยองไอ้ซอยยอง
À, nè để chú cô cái gì? Mẹ ai cái này, bây giờ mà.
โอ้ยกลัวเยอะ ไอ้
Tăng bươn mà đi một là.
ไอ้สั่งบืนบัวไปมากวยอยู่แจมเปียดได้ว่า FC เด้อ
Anh không.
เอ้าไอ้ห่วงซอยกันนี่
Tan là nó hơi.
ตาโยงไอ้หนึ่งซอยตาโยงตาแซงรูดรูดแซงรูดรูดแอหนึ่งซอยเออรูดเด้ เพื่อโบกไปแล้วไอ้
Bà đứa.
เนี่ย
ขนหางของน้ำทิพย์ ตัดปีนี้เดี๋ยวปีหน้าก็ยาวใหม่ได้นะคะ FC ท่านใดอยากได้ผลิตภัณฑ์จากหางช้างของน้ำทิพย์นะคะ
โอ้ เอา
คอมเมนต์ได้ที่ลิงก์ข้างล่างเลยนะคะ
Nó tay luôn ở kỳ bộ. Nó chỉ tam ai là nằm bên nó thay.
เอา
ปีละหนึ่งครั้งค่ะพี่ ปีที่แล้วก็ตัดเดือนตุลาแบบนี้ค่ะ
อันนี้ซอยกดเพียง เอา เอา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  เอาแน่เงยกระดงไป
Nó cắt
เอา
Nó là trời.
เอา ฮอนแน่นิ่งวันใหม่สุดยอดแล้วฮอนแน่
Chiều hai ninh là nè.
ถ้า แม่ไอ้ก็คือยิ่งกลัวเลยครับแม่ไอ้
Ờ thì dây của sân sạch.
เออนี่น่ะฮะมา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 
Cắt đi Có một con chiêng của cô đấy không? Chiêng hả? ทำบุญได้บุญฮะ
ทำบุญเด้อ
ทำบุญได้บุญเฮ้ยมาเลยเทวดา
อ่อนแปลงอ่อนซ้ำๆ
เดียว
นางงาม นางงาม เอาน้องโหอีไอ้ ไอ้กัดมาใส่ ไอ้กัดมาใส่หน่อยเฮ้ยไอ้
นะคะทำการแต่งผมให้สวยๆนะคะ แล้ว
เฮ้ย
ผมก็จะเกิดใหม่นะคะ
ไม่จับ เอา เอาทิพย์เอา
ทำอะไรเยอะ
เอาน้อง ทำไร เออไอ้ จะเลือกไปสิ
Jadi ini pak kita sang juga ke dalam.
แม่ว่า แม่ไอ้รถอยู่หลัง
รู้สึกจะเป็นยังไงคะลูก ตัดผมออกนะคะเดี๋ยวก็ยาวใหม่นะลูก
โอ้ ย
โอ้โหเดี๋ยวก็ยาวใหม่นะคะ คนเก่งนะ เดี๋ยวก็ยาวใหม่นะคะ คนเก่ง
สวัสดีก่อนสวัสดีสวยๆจ้ากันเร็วสวยจ้า เจ๊จ้า
ไปเลยแล้วบ่
ดังดัง
ตีนะคือตีกับตูด
สวัสดีสวยๆจ้าก่อนเร็วจ้าดีๆจ้ากูจ้าดีๆจ้าดีๆ โอ้ย
ที่ห้องสมาธิ
เอา
ค่ะ เราก็ ตัดขนหางช้างของน้ำทิพย์เสร็จเรียบร้อยเป็นอันพิธีเสร็จนะคะ
ยิงเนี่ยยิงตรงยิง
มามามาเอ้ยมามามา
งอนและ
ไม่งอนดอกเห็นปะขอแล้วก็กลัวเอา
ไปมาเจียงอาปีกันบ่นี่
ตั้มนาเทียมัน
เออ กันไกลเขาอยู่มันเลยอัน
ตลอด เฮีย
บนถือบน บนถือบน
มาแอบลงทอดดู
จะมาหา เบิ่งขากไว้ห่างกินเลยนะ ฮะ ขากไว้ห่างกินเลยนะปากกระเงา ปากกระเงา เฮ้ยนี่แหม นี่แหม ลง ไอ้ เบิ่งปากเขาเบิ่งนี่มันยาวไว้ข้างเด้อ นี่เบิ่งก็เห็นตามึงเฉลียว มันนี่มันบ่ฮ้อนดอกบ่ต้องลำบากของเพิ่น เนาะ
ตั้มนาเทียมัน
เออ กันไกลเขาอยู่มันเลยอัน
ตลอด เฮีย
บนถือบน บนถือบน
มาแอบลงทอดดู
จะมาหา จะมาหา เบิ่งขาไว้ห่างกินเลยนะ ฮะ ขาไว้ห่างกินเลยนะปากกระเงา ปากกระเงา เฮ้ยนี่แหม นี่แหม ลง ไอ้ เบิ่งปากเขาเบิ่งนี่มันยาวไว้ข้างเลยเด้อ นี่เบิ่งเขาเห็ดตาเบิ่งเฉลียว มันนี่มันบ่ฮ้อนดอกมันจะลำบากของคน
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ท่านใดที่สนใจผลิตภัณฑ์จากหางช้าง คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ